Op four, last operator standing. If you remain in this zone, you will be detected by hostiles.
อู
Op four eliminated.
้
Mission successful.
ว้าว เฮ้ยเท่เฉยเลย เฮ้ย
สองตัวสองตัวสองตัว โอ้ คู่เลย
ล่วงเหรอ
ใช่ตายคู่ มีสองตัวพี่แท็กห้องโนเฟีย
อินทรเก ต
One Op four remaining.
เดี๋ยวผม
อินทรเกต
Op four eliminated.
ไม่เหลือแล้ว
โลแล้วพี่ครับโลแล้ว
มาแล้ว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 
มันปาไม่ได้มันปาไม่ได้
เข้าชิดแล้วเข้าชิดแล้ว
บิดเจ็บ ล้มปะน่ะล้มปะ
มิวสวยมากมิวมันบุกไซด์เหรอ
ล้มล้มหนึ่งพี่ล้มหนึ่งพี่เข้า
เฮ้ยเจ็บเจ็บ
ลงเลยลงเลย
เอาโบล้วงสวย
สวย ล้มเลยพี่เอ้ย
สวย
Op four remaining.
ดึงหน่อยดำ สวย ต้องอย่างนี้แหละ
โอ้โห ไม่ใจหน้า
หลังหลังช่วยกูด้วย เออปาดสองปาดสอง อือหือ โอ้
Op four eliminated.
ชิวๆอะน้องเอ๋ย ข้างล่างเป็นไงบ้าง
มีแอดมาทางบันได ไม่เป็นไรครับพี่ผมดูอยู่
อืม ของกูมีไอ้น่ะ
อุ้ย
Fifteen seconds.
แบบพี่
Ten seconds left.
เออมีดปาดอีกแล้วเป็นไงเราแขนปะล่ะ
เจาะแล้ววะ
มันห้อยมันห้อยมันห้อยหัว
เจาะ เจาะไหนอะ
แตกแตก
Drone incoming.
เธอไหมเหรอที่แตกอะ
มั้ง มีอีกมีอีก ห้อยข้างล่างห้อยข้างล่าง
เล่นอยู่ข้างนอกนะพี่
You have entered an enemy controlled area.
ทะเลเห รอ
ใช่
ไม่ผม ตกใจ
You have been spotted by hostiles.
เสลดแตก
Fall back.
นี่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 เหลือไลออนตรงอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง
อยู่ตรงไหน ข้างหลังเหรอ
อยู่ข้างล่างแล้วลงไปข้างล่างแล้วมาโบ น่าเจอ สวย
One op four remaining.
แตก มีอีกไหมเนี่ยข้างนอก
Enemy drone is coming in for a scan. Op four, last stop standing. Op four eliminated. Mission success.
เจ็ดเคเอโคเหรอเอาวะเอโคเอาวะ เจ็ดเคเอโคเอาเรื่องว่ะ
เนาะ เป็นไงเป็นไง
เข้ามาแล้วครับโบ
One friendly operator remaining. Op four, last operator standing.
เฮ้ยนิดเดียว สวยแถบ
Friendlies victorious.
ไม่ได้ไปมาแถบ
Hostiles.
อืม
เฮ้ย
ปุ๊บ
เฮ้ยใครวะ
ไม่ได้วอร์มตามมึงดูคน คิวพี่ไหนคิวที สวย บิวคิวพี่หน่อยพี่ พี่จะตายอยู่แล้วเนาะ โอเคแบงค์
เฮ้ยออกไปช่วยข้างนอกกันหน่อยเฮ้ยไม่ต้องช่วยไม่ต้องช่วย เรียบร้อย ระเบิดกูเองแหละระเบิดกูเอง แล้วใครปิดขังกูหมดเลยเนี่ยฮะ เข้าห้องไม่ได้มึงรู้ไหมเนี่ย
เฮ้ยจอเป็นไรวะ
บินมาบันไดเหลือง
ไอสัตว์เอ้ยเดี๋ยวกูจะเข้าห้องไม่ได้แล้ว
ไม่ตายอยู่
กูแทบแตกตรงนี้โป่งใช่ไหม
แพทเทิร์นนางรออยู่พี่ที่เดิมเป็นได้เหลือง
อยู่ซ้ายอยู่ขวาพี่อยู่ซ้ายประมาณไหน
ซ้าย เอ่อซ้ายแล้วก็ซ้ายอีกอะพี่ข้างถังขยะ
The defuser is no longer in your possession.
โอ้โหไอ้เหี้ย timing เนาะ
มันมีกล้องวอลพี่เมื่อกี้ ไอ้วิจิวมันเลยเห็นนะเมื่อกี้
อ้าว
กล้องบนหัวพี่นะ
ไอ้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 
Fifteen seconds remaining. Ten seconds remaining.
เหี้ย
Five seconds. Op four last stop standing.
เฮ้ย ฆ่ามันได้แล้วอ่ะ
ซ้ายอยู่ซ้ายตามอยู่
One friendly operator remaining.
ซ้าย
The time limit has been reached.
เฮ้ย โคตร timing